ใครที่อ่านหนังสือสอบราชการ แล้วมีภาวะคือคาดหวังจนกดดันสติแตก ระวังอ่านหนังสือแบบนี้จะจำไม่ได้นะคะ เพราะในช่วงที่คุณกำลังเครียดค่ะ ร่างกายจะหลั่งสารฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันส่งผลเสียต่อการจดจำค่ะ และในสภาวะที่คุณกำลังเครียด ร่างกายจะจดจ่อต่อความเครียดมากกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังอ่านอยู่ ทำให้ยิ่งอ่านยิ่งจำไม่ได้ แล้วพอไปทำข้อสอบ ความรู้ที่มีจำอะไรไม่ได้เลย ให้แก้แบบนี้นะคะ คือคุณต้องอยู่ในภาวะ relax state ก็คือช่วงที่ร่างกายรู้สึกกำลังผ่อนคลาย เช่นไม่ง่วง ไม่เหนื่อย ไม่เครียด ไม่กดดันอะไรเงี้ย ไม่หิวเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าผ่อนคลาย การเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ที่สมองได้รับกับ สิ่งที่คุณพยายามจะจำอยู่ มันจะจำได้ดีขึ้น และที่สำคัญคุณจะต้องนอนให้พอด้วย อยากจะฝากบอกทุกคนที่กำลังจะสอบท้องถิ่นก็คือ ควรเก็บอ่านหนังสือวันละเล็กวันละน้อยแบบสม่ำเสมอ จะดีกว่าที่รอให้ใกล้สอบแล้วค่อยไปอ่านโหมหนักเป็นแบบตุ้มเดียวนะคะ เพราะถ้าทำอย่างนั้นคุณจะยิ่งจำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ในทุกๆคลาสของครูแอมมี่ถึงได้มีตารางกำหนดเนื้องานรายวันที่ระบุเลยค่ะว่าวันนี้เราทำอะไร ในคลาสจะสร้างนิสัยให้คุณอ่านหนังสือทุกวันแบบสม่ำเสมอ สบายๆ และสมองไม่เครียดด้วย ซึ่งในคลาสติวท้องถิ่นภาคกอไก่สำหรับทุกตำแหน่งที่ครูแอมมี่นะคะ วางระบบในการเรียนรู้ไว้ให้ทุกคนเรียนสบายๆ ไม่เหนื่อยไม่เครียดที่ออกแบบมาเพื่อช่วยคนที่ไม่มีเวลา เพื่อช่วยคนที่เหมือนกับว่าเออจำอะไรไม่ค่อยได้ พอเราค่อยๆเรียนแบบสบายๆ มันจำได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ ที่สำคัญในนี้ยังมีแบบฝึกหัดแล้วก็มีแนวข้อสอบจริงมากกว่า แปดร้อย ข้อ แล้วทุกอย่างนะคะ สอนแบบร้อยเรียงแบบปูพื้นฐาน ใครจำพื้นไม่ได้เนี่ยมาเรียนที่นี่จะค่อยๆปูพื้นฐานแล้วจำได้นะคะ ซึ่งครูแอมมี่เองดูแลตลอดถึงวันที่คุณสอบเลย แล้วก็คอยอัปเดตข่าวให้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ซึ่งจากประสบการณ์ของลูกศิษย์นะคะ มากกว่า แปดร้อย คนที่บรรจุได้แล้ว แล้วก็ใน แปดร้อย เนี่ยจะมี หนึ่งร้อย คนที่บรรจุได้อันดับที่หนึ่งนะ เขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่ครูแอมมี่วางแผนให้สมองผ่อนคลายแบบในคลาสที่สอนเนี่ย ทำให้เขาอ่านหนังสือแล้วจดจำได้จริง ใครสนใจติวท้องถิ่น แบบสบายๆ ไม่เหนื่อยไม่เครียด แล้วก็ทำตามแบบง่ายๆนะ สนใจพิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้เลยนะคะ ว่าสนใจแล้วเจอกันในคลาสค่ะ